เฮียสามารถจิ้มได้เลยว่าใช้ใครได้ป๊อกครับ
ครับ
เริ่มต้นคนแรกผมขอเป็นพี่หอยป๊อกได้ไหมครับ
ได้ครับ
เฮียครับแจกไพ่ก่อนครับ อยากจะตัดไพ่กันไหมฮะ
ขอตัดค่ะขอตัด
ตัดได้ครับ
ให้ครูง้อตัดครับ
ผมต้องตัด
ครูง้อตัดเลยครับ
ฮึบตัด
โอเคตอนนี้ต้องการให้ใครบล็อก
ให้พี่หอยครับ
ให้คนนี้ป๊อกครับ
ป๋าสุดครับ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เปิดไพ่เลยครับทั้งหมดครับหงายครับ
อุ้ยดิฉันก็ได้
มีป๊อก 8ป๊อก 9 ป๊อก 8อย่างนี้คือใครได้ครับ
แต่ผมป๊อก 9 2 เด้งด้วย จ่ายเพิ่ม
นี่ครับป๊อก9สูง
พี่หอยครับป๊อก9ครับ นี่คือสามารถเลือกได้เลย
สามารถบังคับได้ต้องการให้ใครป๊อกได้อย่างนี้ให้ ขานี้ป๊อกก็ได้
เพื่อความชัดเจนลูกค้ามีอะไรสงสัยในเจ้ามือไหมครับ
ผมขอสับ
เขาขอสับไพ่ได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ไม่จะสับเฮียเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้อย่างนี้
นี่
นี่
เอาดิ
แซด
ตาย
แซด
จบชีวิตเซียน
แซดแซด
เซียนหลงเจอเซียนหอย ป๊าบเขาให้ป๊าบ
คุณผู้ชมครับ เมื่อพี่หอยเป็นคนทำไพ่ทั้งสับและกรีด แล้วเฮียหลงจะยังควบคุมไพ่ได้หรือไม่ ต้องติดตามครับ
กรีดนะกรีดนะป๊าบป๊าบเอาแบบลอยไปนู้นแล้วกลับมานี่ไหมลอยไปนู้นแล้วกลับมานี่ไหม
ไม่ต้อง ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะ
โอ้โห
ปึ๊บนี่ นี่
เรียบร้อย
นี่จบ
เรียบร้อย
นี่
วางไพ่ตรงๆวาง
เฮียจบตรงนี้
ขอครูเงาะได้ป๊อก9ครับ
ขอตัดทีหนึ่ง
ตัดทีหนึ่งตัดทีหนึ่ง
ตัดทีหนึ่งได้ แม่
เอาแจกดิทุกคนแจกเนี่ย
แจกเลยนะแจกใครก่อน แจกคนนี้ก่อนนะ
แจกครูเงาะ ครูเงาะ
ให้ผมแจกเลยเหรอ
แจกเลยแจกเลย
บ้าบอ ผมแจกครูเงาะ
แจกครูเงาะ ปังแล้วก็พี่
อยากใครครับ
แจกผม
แล้วก็แจก
แจกนี่แจก
แจกโต
โต
นี่นี่สองขา
สองขาอ๋อปั๊บถูกแล้วสองขาปึ๊บ โอเค
ปั๊บพี่เปิดพี่เปิด
นี่ของผมนี่เซียนหอยสองเด้ง 8
ปั๊บ ป๊อก 8 2เด้งครับ
อาหอย
ฮะ
เรืออย่าหนีใจไปด้วยลูกของอ้ว เก้าอ้วเก้าสองเล่ง
ป๊อก 9 2เด้ง
โอ้เฮีย เจ๋งว่ะเจ๋ง
และทั้งหมดนี้คือเทคนิคจากเฮียหลงนะครับ